ครับนี่ก็อีก คอลเลกชันหนึ่งนะครับที่เป็นกางเกงขาเต่อนะครับนะฮะ เป็นกางเกง5ส่วนขาเต่อที่ เราออกแบบมาเพื่อโชว์ตะตุ่มแบบบุผ้า บางเบาเป็นลาย ริ้วนะครับกำลังอินเทรนด์นะครับนะฮะ อันนี้เป็นแบรนด์ของมาใหม่นะครับแบรนด์ของเรานะครับที่ ออกมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่สนใจนะครับโอ้โหกางเกง กระเป๋าหลังเจาะซ้ายขวานะครับ2ใบนะครับแล้วก็กระเป๋าล้วงข้างหน้านะครับ นี่ครับ เก๋ไก่ครับ นี่ครับ จะใส่ทำงานหรือจะใส่ ไปเรียนนะครับไปสำหรับนักศึกษาก็ ดูดีครับ เห็นไหมครับ นะครับ มีหลายสีนะครับตอนนี้คอลเลกชันของเรากำลังออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะ วางแผงแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ ทางบริษัทก็ develop ตัวอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ไซส์ที่ผมใส่ก็คือไซส์ M นะครับ L ก็30นะครับ